สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณพรือใบนาด ได้มีการ หยิบยก รูปภาพ และคอมเมนต์ ของทางฝั่ง FC ไชย์พล ตอนที่ได้มีการ ลงไลฟ์นะคะ คุณพรือใบนาด ได้มีการโพสต์ข้อความว่า กูขำคอมเมนต์ ถ้าไอ้จำเลย มันขยันอย่างที่มึงพูดจริงๆอะ ทำไมมันไม่มีฝาบ้านล่ะ มันคือนักพัฒนา กูเห็นด้วยนะ พัฒนา skill การทอแหล และหลอกเงิน FC อะ 100%ส่วนอีป้า มึงแน่ใจว่า ผัวมึง ชิมชมไอ้จำเลย ได้บอกความจริง กับผัวเปล่าไหมวะ ว่ามันโดนคดีอะไร ทำไม ถึงโดนคดี ฝรั่งเขา แอนตี้มากกับเรื่องแบบนี้นะ หรือป้าสตอบแหล เล่าให้มันฟัง ดูน่าสงสาร ให้ผัวป้าฟัง อย่าถลุงเงิน ผัวมาเปมันมากเด้อป้า ถ้าเปไม่มากพอ มันจะเบะปากใส่ ตามหลังเอานา ฮ่าฮ่าฮ่า และก็ได้มีการหยิบยก ข้อความ ฝั่ง FC ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่า ลุงพลคนขยัน ตลอด กินอาหารไม่เป็นเวลา แบ่งเวลากินทำงานและพักผ่อนบ้าง พักนี้เห็นลุงพลผอมมาก เป็นห่วงนะ FC พลแตน และก็มีอีกข้อความหนึ่งนะคะ บอกว่าฝรั่งเขาชอบคนขยันเป็นนักพัฒนา มองการไกล ไชย์พลวิภามีพร้อม และพร้อมที่จะพัฒนา ไปกับยูทูบเบอร์ ผู้ใหญ่ใจบุญ FC ใจบุญทุกท่านเห็นแล้วมีความสุขชื่นใจ หาดูได้ยากค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ นี่ก็คือคอมเมนต์ ของทางฝั่ง FC ไชย์พล ได้เข้ามาคอมเมนต์นะคะ หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ถุย กูไม่กล้าเข้าไปอ่านเลย กลัวเส้นเลือดในสมองแตก ฮ่าฮ่าฮ่า ฝรั่งคงไม่รู้เอี้ยอะไรหรอก เมียคงเอา เขา วางบนหัวเรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่า อีพวกไม่มีสมอง กูอยากจะอ้วก อย่างไอ้พลขยัน งั้นฉันนี่ superpower ที่สุด ของความขยัน ในจักรวาลสามโลกเลยสิ นึกว่า พี่กิติ กีตาร์ปืน มองอีกที อ๋อป้า เอี้ยมากนะมึง ส่งผมได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ช่างไม่มีรสนิยมเลย ไอ้ฝรั่ง เอาเพื่อน แม่มาทำเมียอีก คุณพรือใบหนาดยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า สภาพคนกับดอกไม้ไม่ต่างกัน เจ้าของลานเน่ายังไง ดอกไม้ก็เน่าตามแบบนั้น ปลูกไรก็ไม่รอด ก็รอดอยู่อย่างเดียว คือถลุงเงิน FC มาสนองความใคร่ ของตัวเอง เดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะคือ มีขี้ข้า ช่วยถลุงมาให้อีกที เลยลดแรงได้ไปอีกเยอะ เรียกแสนได้แสน เรียกล้านได้ล้าน แต่เรื่องประหารชีวิต ไม่ต้องเรียก มึงได้สิทธิ์นั้นนานแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า จุกกรู หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า เงินมันหลายเนาะ ปลูกดอกไม้ปลูกผัก ขึ้นอยู่กับความรู้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ สักแต่อยากปลูก อยากมี แต่ทำไม่เป็น ยกตัวอย่างเขานี่เองแหละ ค่ะ สารแหน่ อยากจัดสวนเล็กๆหน้าบ้าน หมดไป 50,000 รวมหินหญ้าต้นไม้ ผ่านไปสักพัก ตายหมด เงิน 50,000 เหลือแต่หินกับตัวหนอน ฮ่าฮ่าฮ่า ตังเยอะมากเผลอๆเยอะกว่าพวก FC โอนให้อีก ใช่เลยจ้า แต่ก่อน มือกรีดอย่างเดี๋ยวนี้ถือกรรไกร ตัดกิ่งดอกไม้ พื้นที่กันดาร ต้นไม้ใหญ่ ที่จะให้ร่มเงา ก็ไม่เห็น เอาต้นเล็กต้นน้อยปลูกรับแสงแดด แบบตรงๆบางต้น ก็ไม่เกิดมาเพื่อทนต่อสภาพแดดแรงแบบนั้น ฉลาดจริงๆจำเลยและเมีย288ฮ่าฮ่าฮ่า กากกาก ไถสวนแตนที่จัดหมดไป300,000ทิ้งไปครึ่งหนึ่งเพื่อทำลานจอดรถข้างห้องน้ำ แข่งกับช่องมอดอ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหเงินไม่เยอะ พวกโง่ที่โอน ให้ ไม่เยอะจริง ทำไม่ได้นะเนี่ย พุทโธพุทธัง กาละมังสอดใจ ทำแล้วหรือทิ้งแบบง่ายๆ แบบไม่สนสี่สนแปด แล้วก็ค่อยไปตีหน้าเศร้าขอใหม่อีกที อื้อหือ แม่งสุดจัดปลัดอำเภอจริงๆ อ้าว โอนควายกินฟางแห้งทั้งหลาย กูเชียร์กูเชียร์ มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ แล้วก็รีบโอนมานะจ๊ะ ให้พ่อผลของพวกมึงซะ พอต่อ พ่องตายทั้งหลาย ฮ่าฮ่าฮ่า ไถทิ้งไถขว้างจะเป็นไร ไม่ใช่เงินผม เงิน FC ครั่งโอน ฮ่าฮ่าฮ่า ไถทิ้ง เดี๋ยวก็มีคนโง่ โอนมาให้ทำไม ขอเชียร์ มอดอหน่อยนะ กูเชียร์กูเชียร์ รวยด้วยการขอทาน ทำแล้วรื้อทิ้ง กี่ครั้งก็ได้